สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคน
สบายดีพี่น้องนั่งขี้ดินหรือบ่สะจอย มาเด้อพี่น้องกินบักโมวันหยุดมื้อนี้บ่ได้หยุดดอกแต่ว่า หยุดเอาเนาะ เฮาคือนั่งแบบนี้สะจอย มันกินบ่แซ่บแล้ว
น่า แม่
แบบไหน
น่าจะเอาศาสตร์มาพูด
เออ
เออลืมเลยฮะอ่าไปได้ได้ครับ
อ่ะไปไปขึ้นออกเลยไปเอา <laughs> พอจิปานึกว่ามันสิเสียเนาะมันก็บ่ได้เสีย
ตอนเช้าบ่ได้ลกก้า พังเบิ่งตอนบ่ายเพิ่นว่าบ่
แม่
เฮาคิดว่าอันน้ำในน้องสิบ่หลายหั้นนะพี่น้องเอ้ยแม่น้องมินมาเช็คมาฮะ
เอาว่ามาฮื้อ มันบ่แม่นนะ เอาว่ามาฮื้อผู้อื่นจังโลกมันสินั่น
มื้อฮื้อสีดำ
อืม
มื้อได้วันศิลจ้ะ
มื้อฮื้อแล้วมันสิน มื้อนี้สิบสามบ่แม่นบ่
อืม
เนี่ยมื้ออื่นก็สิบสี่ มื้อฮื้อก็ มันสิน
มันสิได้มาอื่นบ่ ก็ได้แหกหน้า
อือๆยังบ่ได้แหกหัวหน้าใด
อืม
หมักโมงงามๆเลยพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิจิ้มก่อน จิ้มอันนี้เอาเปรียบหมู่พันซะก่อน ซอยเอาแต่ใจมัน มันบ่คือ
เวลาเอายันอัน
นี่
ยันได้เปรียบหมู่ซั่น
อืม
เป็นจังไดบ่าว
เราได้แต่งเคยหลานเนี่ย
มามาแม่ใหญ่ตามา
คักอีหลี ลอยจะบ่กินบ่ลอย
หนูน้อยมาเด้อลูก
จะบ่กินบ่น้องซอล่ะ อ่ะ
น้องมดกับน้องเยี่ยม
กลับบ้านเลยพี่น้องเอ๋ย
เคยลาไปส่งบ่
แม่น
ฮักกะมาบ่เปล่า
มันก็มา
อืม
กลับบ้านใช่
กลับบ้านเพราะว่า
แจ้งบ่
กล้องคักเนาะ
มื้ออื่นเพิ่นเพิ่นสิดำนะมื้ออื่นเพิ่นสิดำนา
แหม ดำนาเจ้าของ
อ๋อ
อืม
ถ้าหามุดทิศหา
หืม
หามุดเขตสีดำหา โอ้ตายเดี๋ยวนี้
ใครว่าสิดำวันที่เขาสิดำวัน วันพฤหัส
อ่ะ บอกเลยมาเข้ามา
มื้อนี้วันอังคารเนาะ
แม่เต
พุธพฤหัสเนี่ยบ่ถือวันศีลติ
แม่เตะเข้ามา
แม่นบ่มื้อนี้วันพุธติมื้อนี้
อังคาร
วันอังคารบ่
ทานได้ไหมนี่นะ
บ่เขาสิดำวันพุธซั่น
มาแม่ใหญ่ตามา
มันจะฮัดเหรอวะ ไปตอดวะ
กินบักโม่หวานๆนำกันพี่น้องเอ้ยมื้อเฮา
เอาเทศออก
อืม
ตอนเช้าเฮาบ่ได้ลกเนาะเฮากะเฮากะอันขนก้าเมื่อบ้านปังเมื่อกี้นี่
น้องเอ้ยสาวจ่อยนี่มีแต่พากินแต่พากิน
บ่มาซะหักลกพนาสองหมัด
อ่ะถ้าเจ้าลูกสองมัดพู
บ่ไม่ปัดลกกะว่าท่านเอา บ่ลกกันสร้างซะเอา
อืม
ไผไผบอกว่าบ่ลุกนะ
สบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ไม่ต้องเทนพี่น้อง
มานั่งห่มเดี๋ยวอยากนอน
อืม
เอา
บรรยากาศมันเย็นโพด
ฉันเขาก็ให้ลกแล้วเพราะว่าข่อยย้านน้ำบ่องเฮาสีดำนั้นบ่หลายบ่ดูดมาแล้วมัน
อืม
เสียกะเนาะ
สิเมิดแม่นอย่าเสียกะ
อืม
ไว้คาตาน่ะบ่เป็นหยัง
เอาเมื่อบัดบ่มีเนาะ
อืม
นักข้าวนี่ดิ
คันอยู่ในตามันยังว่าเนาะ
แม่นแม่นในตาบ่เป็นหยัง อันนี้เฮาเมื่อสมมุติบ่น้ำเฮาดูดกระเมิดเด้ ปากกาพันยัง
อืม
หาหกสิบหรือว่าหลายกว่าหันบัดโอ้โธ่
เสียดายเด้เนาะ
เสียดายเด้
อาคาโพชิตก
เสียทั้งเหือเสียทั้งแห้งเสียทั้งก้ามีแต่เสียกับเสีย
กะ กะแห้งก็อึด
อืมแม่น
ให้ว่าคนที่ตกนะซะจอย
กับประกาศ
ให้ประกาศนะ
ไผประกาศ
และ
ฝนตกก็สิประกาศบ่เดี๋ยวนี้
ว่า แต่นั่งเงื้อว่าให้ปลลกก้าอยู่หน้าถ้าถ้าซุยกัน หญ้าลาย ตะกร้าเขามันเรือเด้ม
อืม
ถ้าฝนตกมันบ่มีไผประกาศดอก ใครจะไปประกาศ
เออน้ำรถเดิน หญ้าลายหลายได้
เนี่ยเขาจะประกาศว่าพ้นที่ตกแล้วเราลงมาจากเครื่องผ้าบ่
คือว่าเขาจะสอนอยู่กับหญ้ายังหลายอยู่ป่ะจ๊ะ
พี่ตาจะจะตาบอก
โอ้ตาเขาจะตกไหม
ตา ต้องเขาบอกหันไปลกออกแล้ว
นี่มาซะจอย แล้วเขาเจ้าประกาศว่าพ้นที่ตกแล้วจะไปถามเราว่าแล้วลงมาจากเครื่องผ้าบ่
อืม <laughs> แล้วจังหู้
จังฮู้ว่าฝนสิตกมาเลยไหมลุง
ยังงูว่าพ้นที่ตก
อ่ากินกินกิน
บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะ
คือคาตะกร้อก็มีอยู่เพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเอาขาตั้งกล้องกับแป๊บน้องแป๊บนึง
ปาดเอาโลดเฮาบ่ต้องเอามีด
บ่เฮ็ดทางนี้บ่มีเฮ็ดนี่เฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดอะไรจำนี่
นี่ไปหาเบิ่งเนาะ
มีสะจอยดอนนั่นนะนะ
ใช่
ดอน
นี่ครับตอนนี้
ใต้
อืม
อืม
นั่นนะ
แล้ว
พี่เขาพี่
แล้ว
พี่พี่
อืม แบบบ่อยากจับ
อืม
กันลนนะปะ
<laughs> ตัดรถ
เบิ่งบ่ฮะ
โอ้ยแต่เสียบแท้ สบายดีพี่น้องยังมาหรือเปล่า เดี๋ยวบ่เห็น
พี่น้องเจ้าของซ่องเพิ่นอดบ่ได้
แต่เสียบเลยเนาะ อดบ่ไหวพี่น้องเอ้ย
เพิ่นอดบ่ไหวว่าซั่น
ยิ้มเลย
เห็นกิน
อืม
เดี๋ยวจะไปเบิ่งกล้อง
เป็นตาแซ่บอัน
ไปเบิ่งกล้อง
มีแต่เงาะว่ากล้องข่อยนะมันงาม
อืม
อืม
น้ำเพิ่นนะแบบ มันมืดมันยังบ่ได้นะ
ชวนเปลี่ยนจ้า
แจ้งคักนะ
เปลี่ยนมาซะจ้อยเปลี่ยนกันปะ
ชวนเปลี่ยนจ้า
มาเปลี่ยนกันไหมเอา
เอา
มันแม่นอันน้องเจ้าถือกวางเพิ่นจะบอก
ก็ถือกวนแล้วเนาะ
นานชวนเปลี่ยนเลยนะ
เปลี่ยนนะเฮานี่
บ่ ของของเจ้าเจ้าแซกขึ้นชุดบ่นี่
บ่เลี้ยว
ชมพอ
เขาบ่เอาขึ้นชุดได้
แต่มันแจ้งโพดเจ้าแห่งสิตื่น
มาพี่น้องมาบ่ได้เว้าแล้วอย่าห่าง
แจ้งคักได้อือแจ้งได้
ขนาด ขนาดอันอันเสียงบ่สุดแสงบ่สุดนี่ยังตาจ่อยยังติดใจแหละ
คักบ่ซะจ้อย
ไปแสงสุดนี่ตาจ่อยชวน
แจ้งคัก
ชวนเปลี่ยนเครื่องใหม่ใช่บ่
เปลี่ยนกันบ่
ฮะแบบนั้นมันมั่วแบบว่าต้องเป็นหยังหน้ามันสิ
หมื่นสามกับหมื่นเอ็ดเปลี่ยนกันบ่ ได้กำไรสองพันพี่น้องเอ้ย
<laughs>
แก้กันนะ
พี่น้อง พอมินนี่พอมินนี่ส่วนตาจ่อยเปลี่ยนเหรอ หมื่นสามกับหมื่นเอ็ดว่าสราคา ยังพิจารณายังขึ้นอยู่นี่นะ
มันคือนักนะครับยาม
ขึ้นนักอยู่
อืม
แถมพ่อแนวแถมกับแถมแล้วนะของมินนี่เอ้ย
ก็
เดี๋ยว
แถมเล็กแถมหน่อยนี่นะ
เดี๋ยวสิเอา
ก็เฮาสิทานะเฮาเสร็จหน้าเอาก็ได้
เดี๋ยวนะ
เช็ดกล้อง
เสร็จกล้อง
อืมเฮ็ดกล้องมัน
เช็ดหน้าเฮ็ดหยังเช็ดหน้ามันสิมีประโยชน์หยังเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวเช็ดหน้าเจ้าของ เช็ดกล้องก่อนอืม
เส้นหน้าโทรศัพท์หน้า
พี่น้อง ถ้าจ่อยว่า ที่ถ่ายกินยำได้เลยเสร็จหนายำนั่น
บ่มันเพิ่นว่ากล้องเฮามันมั่วเด้
จะเต้นหน้าผู้เจ้าแล้วกล้องแจ้ง
เจ้าก็ใช้อิหยังห้องอยู่ติกล่อง
อากะท้องได้ท้องท้องยิบมันได้
อืมใส่ถุงนิ้วไว้ ก็กระใช้คือกัน
บ่
อืม ยามเฮาเสียนะเฮาก็
อืม
เช็ดๆหน่อยนึงแล้วจะไปเช็ดแห้งจังนั้นมัน
ลูนหมด
กล้องรูมเอ้ยแห้งกับเรื่องใหญ่เด้อเจ้าจ้อยนะ
เช็ดตลอดก็ลูนคือกัน
มาไปหาถ่ายมั่วมั่วได้อืม มาพูมาพูคนคือมั่วมั่วมา
เอาไปให้เลขาก่อน เลขาผัก
อ่าตัว
อืม
เคยหลามินเลขาหน่วยผักไปได้พี่น้อง
ราคาประจำตัว
อืม
ของเจ้าถ่ายมันบ่ได้มั่วปะ เป็นหยังวะเจ้า
น้ำมั่วหมูมั่วแล้วจากกับเขาเบิ่งสิ
มุ มั่วอยู่บ่เจ้าจ้อยเอามาเบิ่งมาเบิ่งเอามาเบิ่งโทรศัพท์จ้ะนะ
ฮะ มันมั่ว
เอามาเช็คเบิ่งก่อนนะ
แค่หักเสร็จขมุได้
มาเปิดแสงมาจ้ะ
โอ้ยก็เปิดอะไรฮะ
ได้บ่ไปหาเห็ดนะ
อืม
อืม
สองดอก
หนึ่งสองหนะสองเลย
สองดอก อ่า
อืม
<laughs> นางยิบยิบสุบไข่ขาดข้างในพี่น้องป้านายังหมดแจ๊ะ
ถุง กล่อง
นั่นน่ะ
เบิ่ง ไม่ใส่ไพ่นะ เวลาเจ้าสิถ่ายเจ้าก็เบิ่ง ซ้อนนางเอกก่อนพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้จ่อยพี่น้องมันจะตีแต่โทรศัพท์บ่แจ๊ะ
ที่เจ้าเอาขึ้นนะเบิ่งเด้อเวลาเจ้า เวลาปกติเจ้าใช้งานเนาะเจ้าก็ต้อง
โอ้บ่มี
ปิดเน็ตซะก่อนก่อนสิถ่ายคลิปปุ๊บมันเจ้าก็สิเห็นบ่มันสิ
ว่า
เอาแจ้งขึ้นบ่
สีที่ผ้ากับที่สุมนี่เห็นบ่นี่
อืม
ปึ๊บนี่ ก็ล็อกบัดนี้อืมถ่ายเลยบัดนี้ อ่า
อืม
ยัง
แจม
เอา เฮ้ยหลงเจ้าของอยู่เนาะ
<laughs>
เฮ้ย ไผเนี่ย
คักบ่คักบ่บัดนี้
น่ะ เหมือนคือเป็นอันนี้ตอนนี้กลางคืนกลางเว้น
ตอนนี้ลุง กินมังโม่แล้วก็ซ้อนชะจอยถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแนวใดจังให้มันชัดเจนเนาะ
พี่น้องบ่เอาแสงขึ้นบัดว่าอยากได้แสงโอ้ย
ใช้อันนี้ เอาเด้พีวิดีโอ
อันนี้ก็ชัดอันนี้ได้ของลุงนี่ก็หน้าพักกันหน้าดำดำ
อื
อืมคอยนะกล้องอย่างหนาดำเลย
ม ตายเลยพี่น้องไม่ตายแห้งกันหนาดำแล้วมัน
ขยับ ขยับกลางคืนเนี่ยเป็นหมึกอยู่
อืม
อี
เป็นหลือเป็นหลืออยู่ ยอมรับเนาะ
จะเป็นยังไงกล้อง
ตัวจริงกับ ในกล้องนี่อันเดียวกันเลยลุง ดำเป็นดาวเออเห็นกระเต็กซอยให้ดำตืม
บ่ซอยเลยเนาะ กล้องกล้องบ่ซอย เอาเวลาจะได้กี่ทีจะก็เลือกมันอ๋อ
ก็จังว่าอ้ายมาเลือกเอาก็ได้คือว่าบ่
มันกระจายนี้
อืม
มันก็มีดอกบัวพวกดอกบัวหนึ่งดอกบัว
ของไปคือกันแหละ
เออ
สองดอกบัวสามนั่นเด้
อืม
อืม
ของลุงนี่ใส่ดอกบัวสองของเราได้ลองดูของเจ้าจอยใส่ดอกบัวใดเดี๋ยวนี้
เลือก ห้องเฮาได้เบิ่งเฮาเด้อเด้อ แต่ว่าห้องเฮาบ่แจ้งก็ได้บ่จัก
เบิ้งเข้าใจป่ะ
ไหนห้องตาจ่อย
มันก็รุ่นเดียวกันนี่บ่แม่นบ่ป้า
บ่มันมันเริ่มบ่มันเริ่มแบบใดมา
อืม
ใส่รุ่นเดียวกันเลยนี่พี่น้อง ตอนนี้มังโม่ไว้ทีหลังสอนเรื่องกล้องก่อน
พี่น้องจังหน่อยบางโม่สิหลักหายไปเบิด <laughs>
ก็
หลักหายไปที่ระบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย
ก็รุ่นเดียวกันแหละนี่ก็
แม่นยังดอกค่าแต่แย่งโทรศัพท์
งานน้ำเจ้าคือปิดในนี้คือบ่คือกันกันข่อยน้าข่อยน้าข่อยบ่ได้มีลายหรือว่า
จะ จะ
น่าน่าน่า
เขาบ่ได้เลื่อนหาบ่
บอกคือกันด้วย
ว่ารุ่นเดียวกันอยู่ได้
น่าน่าน่าพอมินี่
ก็รุ่นเดียวกันเออ
พี่น้องเอ้ย
แต่งเพิ่นนี่ห้าจี
บ่แม่นได
เพิ่นว่า
เพิ่นนี่ได้
เออ
แม่นแม่นพี่
งานบ่
ที่
น้อง
รุ่นเดียวกันแต่มันระบบห้าจี
พอมินี่สิยั่วเปลี่ยนแล้วพี่น้องเปลี่ยนแล้วแน่ใดก็ต้องเปลี่ยนแล้วแหละ
บ่เปลี่ยนดอกเนาะฉันเล่นยาก
เล่นยากเล่นยากทันสมัยอะไรก็ได้
แน่
ทันสมัยอะไรก็เฮาไปนำบ่ทันพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง พี่น้องสาวจ่อยตกลงหมดเพิ่นมาบ่ป้องใจแล้ว
แม่น บ่บ่บ่เล่นยากเกิน
เล่นยากเล่นยากทัดจอย
รุ่นรุ่นหมื่นเอ็ดมาสู่ รุ่นหมื่นสามมาสู่หมื่นเอ็ดบ่ได้อะ
แม่น
โน
ก็รุ่นเดียวกันเนาะ
เป็นหาจีนบ่ทัดจอยเบิ่งเบิ่งเอาก่อนนะแต่
รุ่นเดียวกันแต่ของเจ้ามัน ห้าจี ยัง ของเจ้ามันรุ่น ห้า จี อันนี้คอเด้อลูกสาวลูกสาวอยาก
ไปเลย พี่น้องเฮียแล้ว
อืม
อย่าปากอย่าปากพี่น้องให้เพิ่นเบิ่งโทรศัพท์เพิ่นเลย
ลูกสาวอยาก
จักหน่อยเพิ่นโง่มาสิเห็นแต่อันวิ่งเป่ามัน <laughs>
มันก็ได้นะใช้เบิ่งอันว่าอันภาษาว่าปิดเครื่องแล้วมันขึ้นมาหาจีนครับคอยสิปิดลองเบิ่งมันสิขึ้นลองข่อยอยู่บ่
ไม่ได้เด้ ไปซื้อใส่ซื้อให้ ฉันนอนบ่
เปรี้ยว
เดียว
เดียวอ่ะเดียว
ข้างมาเลย
เปรี้ยว
นอก
พอเบิ่งนะตัวเดียวกันเบิดกล่องแป้ง
เออก็สีเดียวกัน
ไปเด้อพี่น้องมาหากินข้าวบัดนี้
มาใช้ละซาวหาจีเนี่ย กาแล็กซี่
จากแล้วโทรไปแล้วเขาว่าหาจี
เบิ่งเด้อ
โทรถามเขาเจ้าแล้ว หรือไหนๆโทรถามบ่ละบ่หรือไหนๆ
พอมินี่ ถ่ายคลิปว่าหาที่แม่นางดำหาย
อืมนะฮะ มันก็จี โอ้ย ใช่
อันเดียวกันอันเดียวกันจ้อย
แน่
อันเดียวกัน
ก็มองนะ บอกแม่น แม่น
ต่างกันนะเลย
อืมต่างกันหนึ่งแบบตัวนี้มันมันหาที่ หมื่นสามแล้วอ่ะ
อืม นั่นบ่
อืม เปลี่ยนบอลจ่อยกับห้องของมินิ
เห็นบ่
เจ็บเจ็บไปแล้ว
อ้าวว้าวแบบบ่พอใจนะ
นะ สักจ้อย อ๋อขี่ลงโม่นี่ซะก่อนก่อนจะเปลี่ยนกันก็ได้
อืม
ขี่ลงโม่เพิ่ง
วิ่งแรกได้นี่ <laughs> วิ่งสุดท้าย
กินเลย คือ
เออเดี๋ยวมันกำลังคอยปิดเครื่องเปิดใหม่ที่เมื่อกี้นี่กำลังเริ่มเลยมันก็มาเลยดิ
เออปิด
สมมติ สมมติเจ้าสีไทยคลิปปุ๊บ
อืม
เจ้าก็เบิ่งไฟมันซะก่อนนี่เห็นบ่มันหน่อยนี่มันก็มืด
อืม
แม่
เจ้าก็ปุ๊บสิหรือว่าว่างนี่ก็ได้ หรือว่า
สุดแล้วว่า
พอให้เอาขึ้นมาหอดปีแล้วเนาะนี่มันแห้งโพดแล้วมันสีเหลืองโพดตำนี่ก็พอแล้วหรือว่าเอามาขีดที่ศพหน่อยนี่ตำมันก็ได้แล้ว
อืม อืม
แต่ก็ถ่ายแล้วแล้วเขากล้องปุ๊บแล้วแล้ว
อยู่สิว่ามันคาโพะว่าซั่นมึงเอาขึ้นตามโพะแล้วถ่ายคลิปแล้ว
เจ้าก็บอกเอาขึ้นนี่
มันเป็นอะไรเนี่ย
เป็นอะไรเนี่ยเบิ้ง
นะครับ
ในการดำเนินต่ออ้าวอยู่ไสระบาด วิดีโอก็ได้เลื่อนหาเนาะเออสิแม่นแม่นคนคนละแบบคือว่าเด้เจ้าต้องได้เลื่อนหา
อืม เป็น อืม
เฮาคือบ่ได้เลื่อนหาหลายแล้วนี่
อืมกดขึ้นมาคือเห็นโลก
อืม
มือตายแล้วเอามาบอกนะ
กับ กับภาพกับอันอันนี้โลด
พอลงจะ
โอ้ย
นะ
เป็นอะไร
พี่น้องเอ้ยสาวจ่อยเนี่ยอืม
มา
สาวจ่อยบ่มั่นใจเลยพี่น้อง
รูปภาพเลย
แม่ตาไปเอาโทรศัพท์มาเปลี่ยนของสาวจ่อยอีกก่อน
อืม อืม นี่คือคือเนี่ยฮะ
เนี่ยได้อ้ายได้ว่าเลือกเอาก็ได้ได
อืม
บ่
เลือกเอาอันภาพนะคนหักเลือกบ่เป็น
อืม แบบเฮาให้อันคมชัดอิหยังไงบ่
แม่นแม่น
ตอนนี้ยังปรึกษากันเรื่องกล้องนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
เนาะเอาไว้สำนี้พี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆสุขุสุคนสุหมองสุบอล
อะไรพี่น้อง
ที่ติดตาม
โอ้ย
ลาแล้วบ่นี่นะ
ที่เขามาเบิ่งที่เขามาชม
โอ้ยพี่น้องลาก่อนพี่น้องยันบ่ทัน
ลาอะไรได้แม่ตะ
ลาเลยพี่น้องเอ้ยอย่าลืมอย่าพลาดพี่น้องเขามาส้มส่งแม่ต้าเนี่ยได้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องแม่ต้าแล้วก็ส่องน้องมิดนะพี่น้อง
<laughs> ส่องเมตาเด้อพี่น้องเด้ อ
ขอบพระคุณลองหนานเด้อจ้าบ๊ายบายสบายดีพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆพี่น้อง สุขุสุคน
คลิปหน้าพอกันใหม่
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี
เลือดนะ